พามาลองบอท monster map ใหม่ตัวละ 10,000 stamina มาดูว่าตัวไหนจะได้ Zeny เยอะมากกว่ากัน สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Ragnarok M Classic เติมเกม Crystal of Atlan ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทางเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่ม 1 แพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คที่ Richman Shop เท่านั้น ด้วยความที่ว่าเป็น map ใหม่ ต้องลองบอทกันดูหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตัวที่เลเวลสูงที่สุดใน map เลเวล 135 หลังจากที่เราบอทไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ 95 นาที Zeny ที่ได้รับ1ล้าน5เกือบ1ล้าน6กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่า job ผมไม่ได้เพราะมันตันแล้วเนี่ย <laughs> ใช้พ่อค้าบอทก็จะเป็นทรงๆนี้มานะครับ ธนูแห่งคาถาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นอาวุธเลเวล 110 นะครับ ขายได้อยู่ที่ 3,200 ได้มาอยู่ที่ 104 อันด้วยกันนะครับ แล้วก็ขยะใหม่ตอนนี้หญ้าตบป้องหู ราคาอยู่ที่ 351 แล้วก็อีรูที่เราได้รับนะครับ อยู่ที่ 200 กว่าก้อนกันเลยทีเดียว แค่หญ้าตบป้องหู เราก็ขายได้ 900,000 กว่าเกือบล้านนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นธนูขายได้ 401,000 ถือว่าเป็นขยะที่มีราคาสูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้ารวมกับบอทนี่ก็เกือบ2 ล้าน Zeny แล้วนะครับ ถ้าขายขยะหมดก็ได้ตีว่าเกือบ3 ล้านนะครับ แล้วก็รวมอีรูด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งแหล่งฟาร์มชั้นดีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ monster ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากฟาร์มไปฟาร์มได้นะ คุ้มค่าอยู่แน่นอน เพราะอย่างน้อยเราก็มีโอกาสได้ลุ้นใบแปนด้วยเหมือนกันนะครับ และก็การของเขาเป็นการ์ดใหม่ อันนี้ก็บอทน้องพืชอีกรอบนึง เห็นไหมครับ Zeny ก็ยังอยู่ที่1ล้าน6ส่วนไอเทมที่เราได้รับต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกับอันเดิมแบบมากๆ แต่อีรูเนี่ยก็ได้ถึง 270 ก้อนนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่มากโข เพราะว่าถ้าเราทำเป็นอันใหญ่ใช่ไหมครับ ก็ได้ถึง 55 ตีว่าในส่วนของอีรูเนี่ยก็ได้ประมาณ 1 ล้านกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็จะเป็นน้องมินิ หลังจากที่เราบอทไปก็ใช้เวลา 79 นาทีค่อนข้างไวกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ Zeny ที่เราได้รับถึง 1,695,000 คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขยะกันนะครับปึ๊บก็มารับของรายวันกันก่อนบึ๊บ แล้วก็นี่เลยสำหรับอุปกรณ์อาวุธก็จะเป็นเลเวล 110 ราคาขายได้ 3,200 ต่อชิ้น เรา drop ได้มา 84 ชิ้นนะครับ ก็เป็นมูลค่า 330,000 ถือว่า drop ได้ค่อนข้างน้อยน้อยมากกว่า ตัวก่อนหน้าอันนั้น drop ได้ถึง 104 ชิ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะจังหวะด้วยดวงด้วย ขยะอาวุธก็เลยจะมากกว่า 100,000 แต่ในส่วนของขยะพื้นฐานของตัวละครเนี่ย พวงดอกไม้เอลได้มาถึง 3,500 นะครับ ได้มามากกว่าเยอะมากๆ อันนั้นได้ 2,000 กว่าอันใช่ไหมครับ อันนี้ได้ถึง 3,500 อัน และราคาตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ด้วยกันนะครับ เป็นมูลค่าที่สูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ 410 คูณ 3,516 ก็เทียบเท่ากับ1,400,000 ถึงแม้ว่าอุปกรณ์จะน้อยกว่า แต่ Zeny เราได้เยอะมากกว่า และถ้าเราขายเนี่ยก็ได้ตกๆประมาณ 2 ล้านโดยรวมนะครับ Zeny แล้วก็ถ้ารวมขยะตรงนี้ไปอีก1ล้าน4โอ้เรียกได้ว่าได้ถึง 3.4M ด้วยกันนะ ในกรณีที่ขายหมดนะครับ ถึงแม้ว่าจะขายไม่หมดเราสามารถเอาของไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตหรือในการเลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับผมก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อย ส่วนถ้าเป็นบูปินในกรณีที่ได้มาก็มีมูลค่าถึง 490,000นะครับ แล้วก็ถ้าผลิตไปอีกโอ้โห ราคาก็น่าจะโดดเพิ่มขึ้นไปอีก พวกใบแปลนบูปินของใหม่ราคาก็จะมีเนาะแต่ถ้าเป็นการ์ดด้วยความที่ว่าเป็นการ์ดแค่สีเขียว ราคาก็จะอยู่ที่ 350,000นะครับ เป็นการ์ดสวมใส่หัว ราคาอาจจะไม่ได้แพงมาก แต่ก็น่าจะขายออกมากกว่าใบอื่นๆ ส่วนใบแปลนอีกตัวหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ 440,000และการ์ดด้วยความที่ว่าเป็นการ์ดสีฟ้ามีมูลค่าถึง1ล้าน2และเขา drop อีรูด้วย ก็ให้เทียบกันอีกตัวหนึ่งถึงแม้ว่าจะได้ Zeny น้อยกว่า แต่เขาจะมีอีรูโดยรวมอาจจะมากกว่า แล้วก็ได้ลุ้นการ์ดสีฟ้าด้วย ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าเราจะฟาร์มตัวไหน ดีคนละแบบเนาะเผื่ออยากจะเปลี่ยนจุดฟาร์มจากเปปเปอร์มาฟาร์มตัวใหม่เพื่อลุ้นการ์ดหาของที่มีราคาแพงก็ได้เหมือนกันด้วยความที่ว่าเป็นมอนใหม่เนาะขยะน่าจะขายง่ายในบางอย่างนะครับอาจจะขายออกได้บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลยก็ตาม หลังจากที่เราบอทไปถึงแม้ว่าตัวนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะครับอยู่ที่ 97 นาทีแต่ Zeny ที่เราได้รับเนี่ยถือว่าเยอะมากกว่า 2 ตัวก่อนหน้านี้ ขนาดเป็น monster level น้อยกว่านะอยู่ที่ 1,960,000นะครับไม่น้อยเลย และเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของขยะแต่กล่องเงินวันนี้เกลือนะครับปึ๊บได้อุปกรณ์นะครับเลเวล110 ราคา 3,200 อยู่ที่ 80 ชิ้น ถ้าขายก็อยู่ที่ 301,000 ใกล้เคียงกับอีกตัวหนึ่งมากเลย ส่วนขยะนะครับได้ถึง 3,124 ชิ้นด้วยกันนะครับราคาอยู่ที่ 348 ก็ตีว่าประมาณ 1 ล้าน เป็นตัวเลขที่ไม่น้อย แต่การ์ดไม่ drop นะครับ <laughs> การ์ดไม่ drop การ์ดไม่ drop อุ้ยเปิดกล่องเงินได้เกาะนี้ด้วยนะครับราคา 470,000 แล้วก็เปิดหีบนักผจญภัยนะครับได้ขยะโอริอีรูอีกนิดนึง แล้วก็เปิดของไปหมดประมาณนี้นะครับตีว่าถ้าในเรื่อง Zeny ผมว่าตัวนี้น่าจะได้เงินสดมาเลยนะครับนี่ monster level 127 แต่ถ้าจะเอาของอื่นๆด้วยก็บอท monster level สูงสุดได้เหมือนกัน กับ part นี้มาแนะนำประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ